สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู กุ้งไข่นะครับ ลักษณะมัน แม่พันธุ์นะครับ มันจะห่อหางนะครับ มันจะเก็บหางไว้นะครับ พวกนี้เป็นกุ้งที่ผมคัดมาไว้นะครับ ที่ยังไม่มีตะกร้าใส่นะครับ เราก็จะมารวมกันไว้ก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นลักษณะของเขานะครับ สังเกตดูว่าเขาจะเก็บหางนะครับผม ม้วนหางไว้นะครับ ที่เขาอุ้มไข่เขาไว้นะ อยู่ในนี้ก็มีประมาณ10ตัวนะครับ แม่พันธุ์นะครับผมที่ มีไข่แล้วนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับผมที่มีตะกร้าใส่นะครับ อยู่ในนี้ก็จะมีประมาณ20ตัวนะครับผม ตะกร้าผมจะเอาตะกร้าผลไม้นะครับผมมาแบ่ง ครึ่งใส่ได้2ตัวนะครับ เพื่อประหยัดเงินนะครับผมซื้อมาใบละ2บาทนะครับ ส่วนตะกร้าพวกนี้ผมซื้อมาใบละ30นะครับผมใส่ได้ตัวเดียวครับ พวกนี้ใบละ2บาทนะครับผม ก็จะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับรอง ให้เขาอยู่นะครับ ก็จะมีลูกพวกที่ออกไปแล้วนะครับ ลงเดินแล้วก็มีนะครับ 4-5 ตัว แม่พันธุ์นะครับ ผมก็ พวกที่ลงเดินไปแล้วผมก็จะเก็บแม่เขาออก ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ